สวัสดีครับช่อง suanoi monggonnoi ผมพาทุกท่านมาดูพลูด่างครับพลูด่างที่ปลูกไว้ที่ริมกำแพงหน้าบ้านครับ ตอนนี้กำลังเลื้อยขึ้นกำแพง ปลูกมาหลายเดือนแล้วครับ อันนี้ใบใหญ่ครับใบเขียว ได้แสงแดด ครับ สีเขียวอมเหลืองครับเหลืองอมเขียวสวยครับ เราลองหามาปลูกกันครับเป็นไม้ประดับอีกชนิดหนึ่งครับ ปลูกง่ายโตเร็วครับ เขามีรากอยู่ตามข้อครับเปาะตรงไหนก็จะมีราก ติดไว้ด้วยเลยครับเนี่ยครับ รากติดกำแพงถ้าทางที่ดีต้องทำเป็น เสาให้เขาปีนครับเท้าปลายเขาเกาะไปถ้าวางงี้อาจกำแพงอาจเสียได้แต่ต้องคอยดูครับ ปลูกพลูด่างไว้ฟอกอากาศครับดูดสารพิษ นิยมปลูกไว้ ข้างในบ้านเป็นไม้ประดับใส่ขวดหรือว่าใส่กระถาง เล็กๆไม่ต้องมีดินก็ได้ครับแช่น้ำ ตัดขวดเป็น เหมือนกระถางหรือ หรือใช้ขวดก็ได้ครับ แล้วก็เอามาใส่ มันก็จะแตกรากออกมาเอาไว้ในห้องก็ดูดสารพิษ อันนี้ผมปลูกนอกบ้านครับเป็นไม้ประดับ ด้านล่างนี้ก็มีกล้วยไม้ด้วยครับนี่กล้วยไม้ เอามาปลูกไว้ ซื้อมาปลูก ลองหามาปลูกกันครับพลูด่าง ปลูกง่ายโตเร็ว สวยงาม ดูดสารพิษได้ด้วย สำหรับคลิปนี้ฝากท่านไว้ด้วยนะครับพลูด่าง ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามาชมคลิปช่อง suanoi monggonnoi อย่างไรก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง suanoi monggonnoi ด้วยนะครับ สวัสดีครับ